เกม The Finals เกมยิงแนวใหม่จากค่าย Nexon เกาหลีใต้นะครับ มาด้วยแนวคิดใหม่เลยนะครับของการทำเกม นั่นก็คือฉากหรือสิ่งปลูกสร้างในเกมเนี่ยสามารถทำลายแล้วก็ทะลุเข้าไปได้เลย ไม่ต้องวิ่งอ้อม แปลกดี ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะว่าฉากทำลายได้ เอ๊ะ มานั่งนึกอีกทีนึง บางเกมในอดีตที่ผ่านมามันก็ทำลายได้นี่หว่าฉาก ใช่ไหมบางอัน แต่บางอันมันก็ไม่ได้ คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าการออกแบบเกมเนี่ยนะฮะวัตถุประสงค์ของแต่ละเกมมันไม่เหมือนกัน บางเกมเนี่ยมันกำหนดฉากเพื่อกำหนดพื้นที่ ให้เราสามารถเข้าไปทำสิ่งต่างๆในเกมได้ เพราะฉะนั้นฉากที่เป็นแค่ตัวกำหนดพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นกำแพงตึกห้องผนังทางเดิน สิ่งพวกนี้มันจะไม่ถูกทำลาย ไม่ว่าเราจะยิงกันปาระเบิดจุดไฟเผาอะไรก็ตามแต่มันจะไม่สะเทือนเลยมันจะอยู่แบบเดิมใช่ไหมครับแต่บางอย่างในเกมบางเกมอย่างเช่น GTA เนี่ยรถยนต์วิ่งมาเราชนปุ๊บรถบุบสลายใช่ไหมฮะเราชน บางอย่างเนี่ยหน้าต่างเราชนกระจกแตกได้ใช่ไหมฮะร้านค้าประตูร้านค้าชนแล้วพังได้ แต่บางอย่างเราชนแล้วมันก็ไม่พังมีเสาไฟฟ้าบางต้นเสาโคมไฟถนนบางอันวิ่งผ่านแล้วทะลุเฉยเลย กำแพงตึกบางตึกก็ชนแล้วก็ไม่เป็นไร มันจะมีวัตถุบางอย่างในเกมที่ไม่มีผลต่อการเล่นเกมใช่ไหมครับแต่ทีนี้ ค่าย Nexon นะฮะ Studio Embark จากสวีเดนอยู่ในเครือของค่าย Nexon ของเกาหลีใต้เขาเสนอเกมชื่อว่า The Finals นะครับเป็นเกมยิง Multiplayer แบบ Free to Play เกมใหม่ นะเปิดตัวไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แล้วตอนนี้มีผู้เล่นเยอะมากฮิตมากนะครับกำลังฮิตเลย The Final เนี่ยเป็นเกมยิงแบบทีม3คน ข้างละ3คนสู้กัน โดยที่เวลาเราวิ่งไปในตามสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับเราสามารถยิงกำแพงแทนที่เราจะต้องวิ่งอ้อมกำแพงไปอีกห้องหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปสู้คู่ต่อสู้เรามีระเบิดเรามีจรวดเรายิงใส่กำแพงเลยแล้วเราทะลุกำแพงเข้าไปได้เลย <laughs> มันก็ดูแบบทำลายล้างดีนะมันก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะครับเราทะลุหลังคาเราอยู่ในชั้นบนเนี่ยแทนที่เราจะวิ่งลงมาข้างล่างเราทะลุหลังคาแล้วกระโดดข้ามออกมาเลยได้ นะฮะ เราสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างคือ object ในฉากเนี่ยมันก็จะทำให้การออกแบบเกมซับซ้อนกันไปอีกเพราะว่าวัตถุและ object ในฉากเนี่ยมันจะต้องถูกออกแบบให้ไม่ได้เป็นการกำหนดพื้นที่อย่างเดียวแล้วแต่มันจะต้องเป็น polygon เป็น object ที่สามารถทำลายได้จริงจะต้องใส่เงื่อนไขใส่สคริปต์ที่มันจะต้องถูกหักแตกทำลายได้มีระเบิดไฟลุกเจาะทะลุเป็นรูโบได้ มันก็ทำให้สคริปต์ของเกมหรือโค้ดของเกมเนี่ยมันยุ่งยากขึ้นไปอีกแต่มันเป็น รูปแบบใหม่ มันเป็นทิศทางใหม่ของเกม ซึ่ง อันนี้คืออนาคตของจริงๆ เดี๋ยวอีกหน่อยคงมีคนทำแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาข้อดีไปใช้ในเงื่อนไขการเล่นเกมมากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมท่านเช่นถ้าแบบว่า สะสมไอเทมจนได้ระเบิดตอร์ปิโดแล้วเอาระเบิดตอร์ปิโดเนี่ยไปทิ้งกลางฉากตุ้มศัตรูทั้งหมดตกลงไปในหลุมแล้วเราก็ยิงมันง่ายๆมันหลบเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกมเนี่ยมันเล่นแล้วมันหลากหลายมันมีโอกาสในความเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น เกมยิงเนี่ยถ้ามัน format เดิมๆนะฮะผมจะบอกเลยว่าคนที่เป็นเซียนระดับแบบ e-sport เนี่ยนะฮะพวกเกมยิงเนี่ย หนึ่งแผนที่เนี่ย ถ้าคุณเป็นเซียนจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าคุณยืนตรงไหนแล้วได้เปรียบมากที่สุด กับปืนกับวิธีการเล่นถ้าคุณเป็นแบบแนวยิงไกลถ้าคุณเป็นสายบุกคุณจะต้องเล่นพื้นที่ตรงไหนวิ่งบนไปตรงไหนวิ่งไปแล้วย้อนกลับอย่างเงี้ย แค่รู้ตำแหน่งที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะมี sweet spot อยู่ในเกมนั้นอยู่ใน map นั้นถ้ารู้เนี่ยคุณเล่นเก่งเลยแล้วคุณเป็นแบบเป็นเต้ยได้เลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไปแล้วสามารถแก้ลำกันได้เช่นไอ้นี่มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดเราออกจากเราตายแล้วเราวิ่งออกมาจากจุดเราเนี่ยวิ่งออกมาจะไปแก้แค้นมันเนี่ยวิ่งมายังไงก็โดนมันส่องเพราะว่ามันอยู่ในที่โล่งแล้วมันอยู่ในที่สูง ยังไงก็เอามันไม่ลง ใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยเราสามารถแบบมาด้านหลังเลยกูพังกำแพงทะลุด้านหลังมาแล้วกูยิงหัวมึงตึ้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 งนี่อย่างนี้เลย <laughs> ซาดิสซาดิส <laughs> นะฮะก็น่าสนุกดีแต่เสียดายเกมเหล่านี้มีอยู่ใน PS5 Xbox นะครับแล้วก็บน PC นะครับเสียดายนะถ้ามีบนแท็บเล็ต iOS หรือว่า บนที่บ้านยัง PS4 อยู่เลยที่บ้านยังไม่มี PS5 เล่นเลย <laughs> ไม่มีตังค์ อ้าวดึงเข้าดราม่าซะงั้น <laughs> โอเคอ่ะใครมีแล้วก็ไปเล่นดูนะน่าจะสนุกสนุกแค่ไหนบอกด้วย
ล้ำหน้าโชว์